ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม Channel นะครับ ก็เป็นอีกคลิปนึงครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะมีการยกแผ่นนะครับ แต่ ผมจะมา ถ่ายให้ดูเฉพาะตอนที่รถเข้าแล้วก็ยกแผ่นขึ้นนะครับ ตอนทากาวก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ วันนี้ผมจะพา มาดูความ ยากลำบากแล้วก็ปัญหานะครับ ปัญหาต่างๆนะครับของวันนี้คือวันนี้มันติดปัญหาแน่ๆนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ เมื่อวานเราได้ทำการเดินทัดนะครับ เดินทัดเข้าตำแหน่งเพื่อที่จะเตรียมยกแผ่นวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานอากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกดินแห้งนะครับ ก็ได้ทำการปรับหน้าดินแล้วก็ปูแผ่นเหล็กเรียบร้อยนะครับ ครับปัญหาคือพอเรามาวันนี้นะครับ ก็ ไม่อยากจะพูดเลยครับ ก็ มันเป็นปัญหาของ ธรรมชาตินะครับ ฟ้าฝนเราห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เราก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าปัญหามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ รถจะเข้ากันได้ไหม รถเสิร์ฟ segment นะครับรถเทรลเลอร์จะสามารถเข้าไปเสิร์ฟ segment ให้เราได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็จะมีรถเกรดเข้ามาเกรดนะครับ แต่ ปัญหามันคือมันหนักมากนะครับแล้วน้ำท่วมเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปัญหากันนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ รถจะเข้าได้ไหม ในการเสิร์ฟแผ่น segment นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นรอยรถเกรดที่เขาเกรดหน้าดินออกไปนะครับ ก็จะเฉอะแฉะนะครับ ก็ นี่นะครับ มันจะลื่นมากนะครับ แล้วก็นี่ครับปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับน้ำ หลังจาก ตรงน้ำตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นดินที่เหนียวนะครับ แล้วก็ เฉอะแฉะมากนะครับ นี่ปัญหาว่า รถเทรลเลอร์มันจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหลุมลึกอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวดูกันก่อนครับ ว่าจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ก็มันห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็เรื่องธรรมชาติฟ้าฝนนะครับ มันบังคับกันไม่ได้นะครับ ว่าจะให้ตกหรือไม่ให้ตกนะครับ ก็ มันมีปัญหาเราก็ต้อง แก้ไขกันไปครับ แต่ไม่รู้ว่า จะ ยกแผ่นเสร็จกี่โมงนะครับ ปัญหาจะ เป็นยังไงบ้างรถจะติดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหน้าด้วยกันครับ
โอ้ยอ้ำครับสบายกูมัว
โอ้ขณะนี้น้ำกำลังโอ้แย่มากเลยครับการ ว่าจะขาดงานนะครับวันนี้เนี่ย
ก็ นี่นะครับก็ ปัญหาขนาดผมเดินก็ยังลื่นอยู่นะครับ ก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ ว่าจะทำวิธีไหนกันบ้างนะครับใน ตรงจุดที่น้ำท่วมนะครับ ก็เมื่อวานดูท่าจะดีแล้วนะครับก็ฝนไม่ตกนะครับดินแห้งนะครับ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับก็กล่าวว่าวันนี้ ทุกอย่าง จะ perfect นะครับก็ เช้ามาดูก็ สภาพก็ต้อง แก้ไขกันไปนะครับหน้างานนะครับ ทำไปแก้ไปนะครับทุกอย่างก็ อุปสรรคก็ต้องมีนะครับมีไว้ให้เราแก้นะครับ งานก็อาจจะล่าช้าหน่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ครับตอนนี้ รถเกรดก็ ต้องมาปรับหน้าดินกันใหม่นะครับก็ ไอ้ตรงนู้นก็จะเอาแบคโฮมาเปิดร่องน้ำออกนะครับตรงที่น้ำขังเมื่อสักครู่นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเริ่ม จะปูแผ่นเหล็กกันใหม่นะครับก็ตรงนี้จะปูกันใหม่นะครับ ก็จะ ยุ่งยากนิดนึงครับตรงนี้จะเป็นทางผ่านของรถนะครับก็ต้อง ทำงาน safety กันให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นทางผ่านของชาวบ้านด้วยนะครับเพราะว่ารถลาก็จะผ่านเส้นนี้นะครับ นี่ครับก็จะ จุดนี้ครับที่ตรงรถเทรลเลอร์ จะต้อง วนกลับรถนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะรถเกรดก็จะเกรดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับช่วงนี้ แต่นี่ครับตรงนี้ครับ ซึ่งรถ ขน segment นะครับหรือรถเทรลเลอร์นะครับก็จะ หลังจากเสิร์ฟ segment ตรงนั้นเรียบร้อยนะครับก็จะมากลับรถตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ เละนะครับก็จะต้องใช้แผ่นเหล็กปูนะครับ แผ่นเหล็กปูทั้งหมดนะครับปูยาวไปนู่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เทรลเลอร์กลับรถได้นะครับออกไปทางเดิมนะครับ ซึ่งจะให้เทรลเลอร์ตรงไปแล้วออกทางนู้นครับก็ไม่ได้นะครับก็ เละนะครับเป็นช่องทางที่แคบนะครับ ก็ต้องหาวิธีอย่างนี้นะต้องกลับรถกันตรงนี้นะครับก็จะต้องปูแผ่นเหล็กทั้งหมดนะครับตรงนี้ จะเละมากนะครับ แต่ก็ต้อง ลองปูนก่อนนะครับว่าจะทำ แบบไหนกันอีกนะครับก็ เดี๋ยวคันแรกก็จะรู้นะครับว่าปัญหาเกิดตรงไหนนะครับก็จะแก้ไขกันไปนับจากคันแรกไปถึงคันที่สองนะครับ เดี๋ยวรอคันแรกมาก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ ครับโอเคครับตอนนี้เราก็ผมก็ให้ดูคร่าวๆเรื่อง ถนนแฉะๆเรื่องน้ำขังเรื่อง ปัญหาต่างๆนะครับตอนนี้ ก็จะรอ segment เข้ามานะครับก็จะดูนะครับว่าคันแรก จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ไอ้ตรง center ทัดนะครับที่ segment จะมาเสิร์ฟก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ดินจะแข็งอยู่นะครับหลังจากที่รถเกรดที่เกรดหน้าดินเละๆออกไปนะครับ ก็จะปัญหาตรงที่ทางที่จะ segment จะเข้าแล้วก็ตรงที่ รถเทรลเลอร์จะกลับรถนะครับก็ จะมีเละนะครับ ครับเดี๋ยว เรามาดูก้อน รถคันแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้กำลังจะเข้ามานะครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ รถเทรลเลอร์จะมาเสิร์ฟ segment ให้เราครับตรงนี้จะเป็นจุด center ของ truss นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ตรงนี้จะแข็งอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ เป็นจุดที่รถเทรลเลอร์ต้องกลับรถนะครับ นี่ครับ ก็นี่ก็จะปัญหาก็จะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าตรงนี้เป็นเละนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะปูแผ่นเหล็ก เพื่อที่จะให้รถเทรลเลอร์นั้น กลับรถตรงนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าคันแรกจะเป็นยังไงครับ ครับตรงนี้นะครับส่วนที่ตรงที่เป็นน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เราก็ต้องรอแบ็คโฮนะครับ เพื่อที่จะขุดให้น้ำมันไหลออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิดเป็นร่องน้ำนะครับร่องเล็ก ๆ นะครับ ครับตอนนี้เขาก็กำลังเปิดร่องตั้งแต่ตรงนู้นแล้วก็ เปิดมาแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้น้ำนี่มันไหลออกไปนะครับ ก็ต้องรออีกสักพักนึงนะครับ รอให้น้ำมันแห้งก่อนนะครับถึงจะปล่อยรถเทรลเลอร์เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้แมคโครก็กำลัง เปิดหน้าดินออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้น้ำมันไหลออกนะครับ ครับส่วนข้างหลังนี้ครับก็จะเป็นแนวของรถส่ง segment นะครับ ก็จะรอคิวนะครับ เพื่อที่จะ วิ่งเข้ามาใส่อุปกรณ์ หลัง segment นะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านหลังนี้ครับเพื่อที่จะเตรียมยก beam ใส่น็อตใส่บาร์ใส่ เพจให้เรียบร้อยนะก่อนที่ segment จะเดินไปยัง main truss นะครับยัง center ของ truss นะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์ด้านนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ถึงจะเดินไปด้านหน้าได้นะครับ ก็ ถนนก็จะเฉอะแฉะ นะครับ ก็สภาพก็จะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าคันแรกจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็นหัวเพียนะครับก้อนคันด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นก้อนที่หนักนะครับ อยู่ที่60กว่าตันนะครับ ก้อนนั้นนะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าคันแรกเข้าไปแล้วจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ว่าจะติดไหมนะครับก็ภาวนาให้มัน ไปด้วยดีนะครับ ก็อย่าให้ติดลมอะไรนะครับถ้าติดแล้วมันจะปัญหาจะเกิดเยอะนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูคันแรกครับว่าจะเป็นไงครับ ตอนนี้ segment ก้อนหัวเปียก้อนแรกก็เข้ามาถึง ตำแหน่งยกนะครับ ก็มีติดนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ไมโครดันเข้ามานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้เข้า center เตรียมจะยกนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนช่วงที่กลับรถนะครับ ว่าจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ในรถคันที่สองก็กำลังวิ่งเข้ามารอนะครับ นี่ก็ ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก้อนแรกเราก็กำลังจะใส่ น็อตใส่เพจด้านล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะใช้ค้อนตีเอานะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอดูการกลับรถตรงนี้นะครับ ว่าจะติดปัญหาหรือเปล่านะครับกำลังปูแผ่นเหล็กนะครับ นะครับก้อนแรกก็เริ่มยกขึ้นไปแล้วนะครับ ก้อนแรกเริ่มยกขึ้นไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรถที่ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่ายังปูแผ่นเหล็กไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไปเดี๋ยวให้มันปูเป็นเหล็กกันตรงนี้หมด
ก็ต้องจอดรอก่อนนะครับ รอจนกว่าจะปูแผ่นเหล็กเสร็จนะครับ แล้วก็ส่วนก้อนแรกนี้ก็ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ส่วนก้อนสองก็กำลังจะมารอก็ก้อนนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับรอรถคันแรกกลับรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูครับว่า
โอ้ยมานี่เลยอ่ะ
รถพ่วงจะมาได้ไหมครับช่วงกลับรถนะครับ
ไม่ได้
ก็มาดูกันครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้ครับ ข้างหลังไหลนะครับ
มันมาเบียดเสานี่เลยอ่ะ
ข้างหลังไหลแล้วไม่ได้นะครับ ข้างหน้ามานะแต่หลังไม่มาหลัง ไหลนะครับ ก็
เอามาตักเอาเด็กออก
น่าจะต้อง ถอยใหม่ครับเดี๋ยวรอดูอีกสักครู่นะครับว่าจะทำไงกันครับ ครับนี่ก้อนที่สองก็ ยกขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปจอดรอนะครับเพราะว่าคันแรกยังออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอา เมลิฟไปดันนะครับ ก้อนที่สองก็ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอคันนี้ออกมาก่อนนะครับ เราต้องใช้ พกเมลิฟดันนะครับ ดูว่าจะมาออกมาได้ไหมครับถ้าคันแรกไปได้ก็คันสองก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ดันมาเรื่อยๆครับ มันก็จะสไลด์ออกข้างนะครับอันนี้มันพื้นมันลื่นนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ต้องจอดรอนะครับเพราะมัน หรือเขาจะตีโค้งแคบไปนะครับอันนี้ แล้วด้านข้างก็จะ สไลด์เข้านะครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นปัญหาอยู่นะครับก็เรื่องถ้าฝนมันตกขึ้นมาเนี่ยปัญหาก็จะ มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ การที่จะเอารถเข้ารถออกนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับก็ธรรมชาตินะครับก็เรื่องฟ้าฝนเรา ห้ามกันไม่ได้นะครับก็จะตกวันไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เมื่อตกมาแล้วก็ต้องคอยแก้ปัญหากันแบบนี้นะครับ ก็งานก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับแต่ก็ น่าจะจบนะครับวันนี้นะครับ ครับนี่ก็ต้องเปลี่ยนมาให้โฟล์คลิฟต์มาดึงด้านหน้านะครับ ครับก็ดึงมาแล้วนะครับ ก็จะใช้โฟล์คลิฟต์
ไป
ดึงนะครับดันข้างหลังดันไม่ไหวนะครับก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับดึงออกมาแล้วครับ โอเคครับคันแรกก็ออกไปได้เรียบร้อยนะครับ
เพียงไปเพียง
เดี๋ยวรอดูคันที่สองนะครับ
มา
ว่าจะออก
เกียร์ลงบอกเบรก
ว่าจะติดเหมือนกันไหมนะครับ ครับเรามาลุ้นคันที่สองครับ คันที่สองตีวนกลับมานะดูครับว่าต้องใช้รถดันไหมครับก็มาดูนะครับ ก็น่าจะไม่พ้นรถรถเป็นลิฟต์ดึงเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะดึงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมออกไม่ได้ครับ ครับคันที่สองก็ต้องดึงเหมือนกันนะครับสงสัยจะต้องดึงแบบนี้ทุกคันนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ทุกคันนะครับสงสัยต้องดึงแบบนี้นะครับ รถออกไม่ได้เพราะดิน มันเละแล้วก็เลี้ยวมามันก็จะสไลด์เข้าข้างเสาพอดีนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับดูแล้วนะครับ น่าจะ ทุกคันนะครับ ครับอันนี้ก็ก้อนที่สามนะครับก็ เริ่มยกขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้เวลา ค่อนข้างนานอยู่นะครับจะยกกันแต่ละก้อนนะครับเพราะต้องยกเสร็จก็ต้องรอรถวนกลับนะครับ แล้วก็จะก้อนที่ต่อไปก็จะเอาเข้ามาได้นะครับก็ ค่อยๆทำไปครับ ก็ช้าหน่อยแต่ก็ ต้องทำให้เสร็จนะครับก็ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ครับวันนี้ก็ก้อนที่สี่นะครับก็ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับก็ต้องใช้เมนลิฟต์ดันเข้ามานะครับ แล้วก็ ใช้เมนลิฟต์ดันมาเรื่อยๆนะครับติดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ เมนลิฟต์ก็ ค่อยๆดันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับติดมาไม่ได้นะครับ นี่ครับ ปัญหารอบนี้ก็จะหนักครับกับการยก segment วันนี้ครับ รถ man lift ดันไม่ไหวครับต้องเอา รถพ่วงมาดันนะครับ เพราะคันนู้นข้างหน้าจมไปเลยนะครับ เนี่ยครับก็ รอบนี้ก็จะ ปัญหาเยอะครับ ในการ เอา segment เข้ามาในตำแหน่ง center ของ truss นะครับก็ถนนมันเฉอะแฉะนะครับก็ปัญหาก็ มีนะครับ ก็ทำไปอย่างช้าๆนะครับ แต่ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับก็ ทำไปก็เอารถดึงกันไปนะครับ นี่นะครับก็ต้องใช้ เทรลเลอร์นะครับมาดึงตัว ของเขาเองนะครับเทรลเลอร์ดึงเทรลเลอร์นะครับนี่ครับเพราะมันลงไปลึกนะครับ เนี่ยดูนะครับก็เข้ากว่าจะเข้ามาได้แต่ละคันก็ต้องลุ้นกันไป เป็นคันต่อคันไปนะครับนี่ก็ยังฟรีอยู่นะครับยังมาไม่ได้ครับก็เร่งเครื่องนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องนะครับ ก็คือมันลื่นนะครับมันถนนมันลื่นแล้วก็เละหมดนะครับ มันตกแรงมากเมื่อคืนตกหนักมากนะครับ ก็ลุ้นกันไป คันต่อคันนะครับว่าจะ เสร็จกันตอนไหนนะครับ นี่เดี๋ยวสภาพก็อย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอรถเกตมาเกตกันใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่กลับรถนะครับก็มาเช้าก็เกตไปแล้วก็ยังเละอยู่นะครับรถเข้าไปก็จะมันจะหนักนะครับ นะครับ นี่ก็ต้องลุ้นกันไปคันต่อคันนะครับก็ มันก็ต้องช้านะครับก็เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะครับก็ต้องค่อยๆทำกันไปนะครับ ช้าอยู่แต่ก็เสร็จแน่นะครับก็อาจจะช้านะครับ นี่ครับนี่ รถคันที่เป็น FC ของเรานะครับ เป็นไงพี่มาไม่ได้เลยเหรอ
มาไม่ได้ครับลื่นเลยครับ
โอ้โห วันนี้แย่มากนะครับนะ
แย่มากครับ
ติดทุกคัน
ทุกคัน
โอ้โหนี่ครับนี่เป็น FC ของช่องไก่พาชม ชาแนลนะครับเราขับคันนี้ขึ้นมาครับก็ติดนะครับต้องรอแล้วครับรอรถมาดึงนะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ครับนี่เราก็ต้องเอา รถแมคโครมา ปรับหน้าดินกันใหม่ครับกวาด ส่วนหน้าดินที่มันเละๆออกใหม่นะครับ ก็ต้องทำไปแก้กันไปนะครับก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็มาปาดหน้าดินที่เละๆออกนะครับตรงที่รถเทรลเลอร์จะวนไปกลับรถนะครับ ก็ติดทุกคันนะครับเข้ามาก็ติดทุกคันเลยนะครับ ครับนี่ก็ก้อนที่5นะครับก็ ยกขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นก้อนที่5นะครับ เอาครับในวันนี้ก็ขนเครื่องมือหนักกันมาให้เต็มที่นะครับทั้งรถแบ็คโฮทั้งรถเกตนะครับรถ เมนลิฟต์นะครับ ก็จะทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะให้รถ ขนซิกเมนต์เข้าได้ง่ายนะครับไม่ติดนะครับ นี่ก็มา ปรับน้ำดินกันใหม่นะครับทั้งรถเกตทั้งรถแบ็คโฮ เราก็ต้องเอามาให้เต็มเลยครับเพราะว่าไม่งั้นงานเราก็จะล่าช้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เกตหน้าดินออกไปใหม่ครับ อันไหนที่ ทำให้เราทำงานง่ายนะครับ ก็ต้อง เอามาใส่กันให้เต็มที่นะครับก็ตอนนี้ก็มันทุลักทุเลมา 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ต้อง ปรับแต่งหน้าดินกันใหม่นะครับ ก็เอามาใหม่ ตอนนี้ก็แบ็คโฮเตรียมดึงเตรียมลากก็เตรียมพร้อมหมดนะครับ ตอนนี้ นี่ก็รถเกตก็มาเกตกันใหม่นะครับ ตอนนี้เพิ่งยกไปได้แค่5 ก้อนเองนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องหยุดก่อนนะครับเอามาเกตหน้าดินกันใหม่ อันนี้ก้อนที่6ก็ยกลอยขึ้นไปแล้วนะครับ คันนู้นก็กำลังรอกลับอยู่นะครับ ครับทางนี้ก็แบ็คโฮก็เกตหน้าดินกันใหม่นะครับ ก็มีอะไรก็ใส่กันเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เพื่อจะให้ซิกเมนต์มันขึ้นได้ง่ายๆนะครับ เอานะครับ ในเมื่อมันติดก็ต้องใช้เทรลเลอร์ต้องใช้รถเกตนะครับ ดึงเอานะครับ ครับ ก็ต้องเล่นอย่างนี้นะครับ ก็ มันไปไม่ไหวนะครับ ก็ต้อง เล่นกันอย่างนี้ทุกคันนะครับ ดึงออกกันทุกคันเลยนะครับ ดูคันต่อไปครับมาดูคันต่อไปคันนี้ครับเป็นไงครับ หายพ้นไหมครับพ้นไหม ลุ้นกันเลยนะครับตอนนี้ ได้ไหมครับ คันนี้ได้ครับคันนี้ได้ครับ คันนี้ไปได้ครับคันนี้ไปได้ นี่ออกได้นะครับ แล้วคนงานตบมือเลยนะครับ ออกได้แล้วนะ <laughs> ครับนี่ก็ พ้นผ่านมา แบบทุลักทุเลนะครับ ก็ ยกก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการยกก้อนสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ยก็ต้อง ดึงทุกคันนะครับ อันนี้ก็ติดอีกแล้วนะครับ อันนี้ก้อนสุดท้ายนะครับกำลังจะยกขึ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม Channel นะครับ ก็ได้นำเสนอ การยก segment นะครับ ก็ ฝนมันตกนะครับ ก็ มาให้ดูความ อุปสรรคในการยก segment ตอนที่ ถนนมันเปียกมันน้ำมันท่วมนะครับ ตอนหน้าฝนนะครับ ก็ อย่างภาพที่เห็นนะครับ ก็ให้ดูก็ กว่าจะยกกันจบก็ ต้องทุลักทุเลกันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ยกเฉพาะยกแผ่นก็ใช้เวลา ครึ่งวันนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ ก็ ติดปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็ทั้ง รถติดบ้างทั้ง ฝนด้วยอะไรด้วยครับ ก็ ก็แก้ไขกันไปนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ยก จบแล้วนะครับ ก็ ต่อไปเขาก็จะทากาวกันนะครับ ครับก็ปัญหาทุกอย่างก็มีให้เราแก้นะครับก็ เราก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับ ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ทำจบนะครับ ครับเดี๋ยว ไว้ดูคลิปหน้าครับว่าไก่พาชม ชาแนลจะมีอะไรมาให้ดู มาแล้วก็มา ให้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามให้แล้วก็กดแชร์กดดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้มาชมช่องไก่พาชม ชาแนลแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนลก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ